สืบเนื่องมาจากประเด็นที่ฮือฮาตามโลกออนไลน์ในรอบวันที่ผ่านมา เกี่ยวกับเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะโตโยต้าไทยลีก 2017 ช่วงเลก 2 โดยประเด็นที่ฮือฮาที่สุดก็คือสิโรจน์ ฉัตรทอง กองหน้าทีมชาติไทยของอุบล UMT ยูไนเต็ด ได้ย้ายมาซบ SCG เมืองทองยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 13 ล้านบาท ซึ่งได้เดินทางเข้าตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกรุงเทพไปเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับเตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วย นอกจากนี้ก็มีแหล่งข่าวเปิดเผยนะคะว่า บอร์ดบริหารกิเลนผยอง SCG เมืองทอง มีความสนใจที่จะคว้าตัวชาลินชัปปุย กองกลางลูกครึ่งไทยสวิสที่จะหมดสัญญากับทีมสุพรรณบุรี FC ในปี 2017 แต่ว่า SCG เมืองทองจะไม่เข้าไปก้าวก่ายในเรื่องนี้ ก็จะต้องรอให้บอร์ดบริหารสุพรรณบุรี FC เจรจากับตัวนักเตะเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในสัญญาฉบับใหม่ หากไม่มีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ ทาง SCG เมืองทองก็พร้อมที่จะเปิดโต๊ะเจรจากับชาลินชัปปุยทันที
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ